ครับผม สวัสดีครับ สวัสดียามเที่ยงครับ มาเบิ่งลูกกบ ลูกอ๊อดแม่ใหญ่ แม่ใหญ่ ขายตัวอย่างใด ใจขายตัวละบาทนี่ ตัวนี้ขายตัวละบาทบ่
แม่น
โอ้ ขายตัวละบาทนี่ มันเป็นพันเป็นหมื่นตัวบ่นี่แม่ใหญ่ ครับ มาเบิ่งเด้อครับ นี่พุ้น งาม ลูกกบเราเลี้ยงง่าย นี่ครับ สูตรใหม่นี่ ผมเบิ่งสูตรเราเลย
เลี้ยงง่ายๆ
นี่ เลี้ยงง่ายๆ แบบง่ายเลยครับนี่ นี่ครับ บ่ต้องเฮ็ดเทิงโคกครับ เทิงโคกน้ำมันบ่ถ่ายเท ไปเลยครับพี่เชียง งามบ่
งามงามงาม
งามงาม นี่ โอ้ย นี่
สุดยอดเลย
สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลย
พูดไปเบิ่งตัวแม่พันธุ์ ปักเอก
นี่ครับ แม่พันธุ์เพิ่นก็มีเด้อครับนี่ แม่พันธุ์นี่ขายโลใส่แม่ใหญ่ โล 200 เนาะ เออ แม่พันธุ์นี่โล 200 ครับนี่ เอ้ย นี่แม่ นี่ เอ้ย มาเบิ่งเอาครับนี่ นี่ สุดยอด แต่เพิ่นบ่ได้เลี้ยงคือเฮาเลยครับ เพิ่นสับหัวปลาให้มันกิน ประหยัดต้นทุนเฮาหน่อยจักหน่อย ครับ อันนี้กบแม่
กบผู้
อันนี้ได้แม่ใหญ่กบหยังครับนี่ กบแม่ให้กันบ่นี่ ครับ อันนี้กบแม่ให้กันเนี่ย คือกบนาบ้านเฮาล่ะนี่ หัวเขียว
นี่หัวผู้นี่
ครับ เพิ่นขายแม่พันธุ์พ่อพันธุ์โล 200 ครับ
ตัวผู้
อันนี้กบผู้
งามๆ เลย
ครับ อันนี้กบผู้แต่บ่เห็นตัวหรอกว่านี่ นี่ นี่ครับ นี่ นี่ นี่
เขียว
หัวเขียวครับ นี่ นี่
หัวเขียวนี่ ครับผม โอ้ นี่ นี่ เต็มเลยนี่ นี่ ตัวนี้นี่
ครับ อันนี้ก็กบผู้กันครับนี่ ครับผม
อึ่งผู้
ครับ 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 ส่ำนี้แหละครับ
นี่ก็อึ่งผู้อะ